การเอ่อ มาตรการช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงก่อนเปิดเทอมยังไงบ้างครับ
ครับคืออย่างนี้ครับขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็คือเทศบาลเมืองพิจิตรโดยการนำของท่านนายกประกาศสิทธิโยเวชนะครับได้รับทราบเรื่องของการเปิดเทอม ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับก็ได้มีการบอกทางผู้จัดการนะครับว่าได้มีต้องมีการสำรองเงินนะครับเพื่อ ไว้เป็นวงเงินสำหรับ ช่วยเหลือประชาชนนะครับเนื่องจากที่ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับความไม่พร้อมนะครับจากด้านการเงินจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการศึกษาของบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับค่าเสื้อผ้านะครับค่าเครื่องแบบต่างๆนะครับก็จากเดิมที่รับรายงานมาเนี่ยนะมีวงเงินอยู่สี่สิบล้านหมุนเวียนนะครับท่านนายกก็ให้เพิ่มวงเงินขึ้นมานะครับเป็นประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะครับแถมยังจัดโปรโมชั่นนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่าถ้ามากู้ในวงเงินสักขั้นต่ำประมาณสัก ห้าพัน บาทเนี่ยเราคิดดอกเบี้ยแค่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า หรือห้าสิบสตางค์นะครับ ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดวงเงินเกิน ห้าพัน ก็คิดร้อยละหนึ่งบาทนะครับต่อเดือนนะครับซึ่งสถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำพิจิตรของเรานะครับก็คือหน่วยงานหนึ่งของเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับที่ใช้ในการดูแลบำรุงนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องในเขตเทศบาลตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียงครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีความจำเป็นนะครับอยากจะใช้เงินในช่วงเปิดการศึกษานี้นะครับก็ยินดีให้บริการทุกท่านครับนะครับก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกนิดนึงเห็นเรื่องทองคำตอนนี้นะฮะเรื่องมูลค่าทองคำนะครับของเราเราก็รับจำนำไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับต่อการต่อทองคำหนึ่งบาทนะครับก็เชิญชวนทุกท่านครับครับ
ครับแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ผู้มาใช้บริการ
ส่วนมากน่าจะเป็นทองคำนะผู้การนะครับ
ครับทองคำครับ
ครับครับเป็นทองคำ
เครื่องมือช่างก็มีครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทศบาลโอ้โหต้องสำรองเงินเป็นร้อยล้านหมดเนี่ย